สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมากินข้าวข้อยสิพาพี่น้องมากินข้าวอันกับตำแตงกับหมกไข่ปลากับปิ้งปลาร้อนๆจ้ะพี่น้อง ปิ้งปลามีแต่ตัวแม่ไข่จ้ะพี่น้องไข่เต็มท้องพู้นน่ะอู้สะออนไข่ปลาจ้ะสะออนไข่ปลาค่ะพี่น้องพู้นน่ะอู้ยเหลืองอุยหุยแขนอันตันแซ่บแซ่บเดะนี่ไข่ปลาพี่น้อง กินกับตำบักแตงเผ็ดเผ็ดหอมหอมพู้นน่ะป๊าดแซ่บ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 อันหมกไข่ปลานี่ข้อยก็ได้มาจากปลาอันนี้ล่ะจ้ะพี่น้องข้อยคั่วไปตากแดดแล้วข้อยก็เอาไข่มาหมกแซ่บคักหมกไข่ปลาก็ได้ กินกับข้าวหุงแซ่บแซ่บตำแตงเผ็ดเผ็ดมาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกันจ้ามาจ้าทุกคน มากินข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงเป็นข้าวบ่าย กินหิวหิวค่อยแซ่บจ้ะพี่น้อง กินปลาแม่ไข่ ปลาตัวนี้ไข่หลายหลายนี่พู้นน่ะ ไข่เต็มท้องเลยจ้ะทุกคน โอ้ย เสียงดนตรีก็มาเข้าอันโทรศัพท์ข่อยพี่น้องจ้า มีหมอลำซิ่งอยู่ดอนปู่พู้นน่ะ โอ้ ไข่ <laughs> ไข่เต็มท้อง ไข่เหลืองอุ้ยหุยแขนอันตัน กินกับตำแตงจ้าพู้นน่ะแซ่บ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 อืมแซ่บอีหลี มันมันแซ่บแซ่บจ้าทุกคนหมอลำกะดังเข้ามาฮอดอันบ้านข้อยพี้แหล้วพู้นน่ะเนื้อก็เป็นตาแซ่บบ่ายตำบักแตงบัดนี้พี่น้อง คุยตำบักแตงอ่ำโอ้เข้ากันคักตัวนี้แฮ่งไข่แฮ่งใหญ่บัดนี้พี่น้อง มาเด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันจ้าหมกไข่ปลาแซ่บๆเด้อพี่น้องตัวนี้พุ่นน่ะไข่เต็มท้องเป็นตาแซ่บ นี่นะ พู้นน่ะ ไข่น่ะ อืม อร่อยมาก <laughs> คันว่าแซ่บแล้วยกโป้โลดข้อย ซดตำแตงจ้าพี่น้อง เอาเนื้อปลาใส่ ซดโลด นี่ อืม แซ่บคัก ปิ้งปลาฮ้อนๆ ได้ปลาขาวสดๆ มาแม่ไข่ เอามาปิ้งฮ้อนๆ จั่งซี้แซ่บ แซ่บเด้อพี่น้อง เฮากินฮ้อนๆ ส่วนมากสิกินแต่ปลากับตำแตง ข้อยข้าวบ่ค่อยกิน <laughs> ซดตำแตงมาอีกจ้า ใส่ปลาเข้าไป อืม แซ่บหลายจ้าทุกคน อันนี้ไข่ปลาจ้ะ มาซิมไข่ปลากัน อืม ไข่ปลาก็แซ่บแซ่บเหมือนกัน <laughs> บอกน้องดา น้องดาเป็นคนเฮ็ด น้องดาเป็นคนหมกไข่ปลาแซ่บๆ ว่าซั่น น้องดาแซ่บๆ น้องดา น้องดาว่าแซ่บแซ่บ